ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ระวังมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องมีปัญหานะคะ ระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวกับคนที่บ้านนะคะ ระวังมีเรื่องให้เสียใจนะคะ ปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะย้อนกลับมาให้คุณปวดหัว ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ขับรถขับลาก็ระวังนิดนึง มีโอกาสที่จะได้ไป ติดต่อสถานที่ราชการนะคะ ระวังนิดนึงอาจจะต้องพบปะกับทหารตำรวจนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ นอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้คิดมากคิดเยอะมีเรื่องกังวลใจนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะกำเริบจะมีคนมาหาที่บ้านนะคะ ระวังคนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่าเพื่อนเก่านะคะ จะมาทำให้คุณปวดหัวและมีทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 6 1 6 1 7 นะคะ 617 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ